เรานี่เป็นบาปเป็นกรรมอะไรเนาะจึงต้องมาเป็นอัมพาตเส้นเลือดแตกต้องมาตายครึ่งตัว ก็เลยมาเลิกได้วันหนึ่ง เมื่อตอนอาตมายังหนุ่มเมื่อยี่สิบปี แต่ก่อนโบคีราทายเต้ปันนี่เด้อภายในจะได้ชนะก็ได้ แต่ก่อนก้าวเป็นนักมันเป็นนักมวยเป็นนักมวย เรื่องชกมวยนี่ไม่เคยกลัวใครเลย ชอบ เรื่องดนตรีเนี่ยเสียเป้าไล่เลยแค่ไหนได้เบิด ผู้เฒ่ายิกแม่ผู้เฒ่ากันหมองงอกขึ้นทั่วไปห่างกอมลูก รถตะแน่นร่มพับไทยร่มพับเผาเป็นรถเป่าแคนเป็น เป็นคนดื้อเป็นคนชอบสนุกสวนเสเฮหาร้องรำทำเพลงเป็นหมดแหละเพลงไทยเพลงฝรั่งเพลงแขกก็ร้องได้มีวันหนึ่ง เขาเกิดฆ่าจะฆ่ากันให้ตาย สองคนถือขวาน กับถือค้อนถือถือมีดอะไรยิกยิกอยุธยายาวๆเดินรอบแคมป์รอบแคมป์กลางคืนเขาบอกว่าถ้าคนในแคมป์เนี่ยออกมาจะฆ่าให้ตายสักศพหนึ่ง อยู่อยู่ทางภาคกลาง เราไม่รู้เรื่องอะไร เราไปขับรถเกตกลางคืนเพื่อจะทำถนนให้มันเสร็จ อาตมาเป็นคนรับผิดชอบทำอะไรเรารับผิดชอบมาก เจ้าของบริษัทบอกว่าอีกสามวันจะส่งงาน จะเบิกเงินได้สามล้านจะได้จ่ายเงินเดือนให้คนงาน งานนี้จะได้เงินเดือนให้คนงานนี่ดูที่มึงคนเดียวนะ เพราะว่ามึงเป็นผู้รับผิดชอบ งาน earthwork เขาว่าอย่างนี้ให้เราเป็นคนดูแลเป็นคนเตะเป็นคนตัดเตะเป็นคน compaction แล้วก็ทำงานทั้งกลางวันกลางคืนเล่นงาน พอดีเดินทางเข้ามาได้ยินเสียงเขายิงปืนสามสามนัด เขายิงปืนท้ากันเขาบอกว่า ถ้าแน่จริงออกมา จะเอาให้เป็นศพเขาว่าอย่างนี้ แต่แล้วไม่มีใครออกไป มีหัวหน้าออกไปไปยกมือไหว้เขา บอกว่าพวกเรามาทำมาหากิน ไม่ได้มามาลบมาฆ่า เรายอมแล้วไม่ต้องมาทะเลาะกัน หัวหน้าท่านทางเข้าเข้าไปยกมือไหว้ไอ้หมอนั้นมันไม่ฟังเสียงเลยขณะคนยกยกมือไหว้มันมันต่อยเลย ตีเข้าไปในปาก หัวหน้าที่กำลังยกมือไหว้ ฟันฟันของหัวหน้าหักไปสองฟัน พอดีอาตมาก็กลับมาขับรถเก็บกลับมา กลับมาจอดจะเอาคันใหม่ คันนี้มันช้าเจ้าคันใหญ่ๆกลัวไม่ทันงาน ก็เลยมีคนมาบอก มีคนมาบอก พวกผู้หญิงใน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 แคมป์น่ะเขาเขารักเราเขามาบอก เขาบอกพี่อย่าออกไปนะเขาฆ่ากันอยู่ตรงนั้น หัวหน้าช่างถูกเขาต่อยไปแล้วฟันหักไปสองซี่เขาบอกว่าถ้าคนในที่นี่ออกไปเขาจะเอาเป็นศพ เราก็มั่นใจกับศีลกับธรรมเราไม่มี ไม่มีพิษมีภัยกับใคร ก็เลยเตรียมใส่รองเท้าจะไปขับรถเกต คันใหม่ รองเท้าก็ยังไม่ได้มัดสายเพราะว่ามันรีบหน่อย บังเอิญว่าเดินมันก็พอจะสว่างหน่อย ก่อนที่จะไปก็จะไปถ่ายถ่ายหนัก คิดว่ามันสกปรกส้วมรวมกันเราเข้าไปในป่ากล้วยนี่ดีกว่า แล้วก็ออกมาจะไปขึ้นรถเกต พอดีเดินออกมาก็เห็นคนสองคนเดินมา มาเจอกันในทางแคบๆคนหนึ่งถือไม้ใหญ่ๆประมาณสัก ยาวสักเมตรครึ่ง หน้าสาม อีกคนหนึ่งถือขวาน ถือขวานใหญ่ๆขาวๆเดินตามหลังคุยกันมา เขาบอกว่า มันไม่ยอมออกมาสักคน ถ้ามันออกมาจะเอาให้มันเป็นศพให้ได้เข้าไปอย่างนี้ให้มันรู้ไปสิ ให้มันเป็นศพเราได้ยินเราก็สลดใจในใจเอ๊ะ อย่างนี้ไม่ใช่คำพูดของคนดีแน่ๆคงจะมีเรื่องมีราว แต่สัญชาตญาณของเราที่เคยเป็นนักมวย ตั้งท่าแล้ว ที่เรามันถือไม้เนี่ยถ้าเกิดเดินไปสวนกันมันตีเราจะทำอย่างไรถ้ามันตีตรงๆ เราจะเต้นหลบทางข้าง แล้วก็จะ หาจังหวะ สวนมันทันที ถ้ามันตีต่อลงอย่างนี้เราจะเมาหลบ ในจิตใจมันตั้งใจไว้แล้ว ก็จริงนะคาด เดินทางมาก็เจอกันพอดีในที่แคบๆก็เลยพูดจาดีๆเราอาศัยคำพูดให้มันเป็นประโยชน์ เราก็เรียกเรียกเขาก่อนว่าพี่ มันดึกแล้วพี่ไปเที่ยวไหนมายังไม่กลับเลยพี่มันเป็นหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆแม่น้ำเจ้าพระยาเลยอยู่ประมาณสักร้อยเมตรจบข้างหลัง หมาในแคมป์มันเห่า อย่าไปฆ่ามันเลยผมมันก็ยังเห่า ผมเป็นคนในแคมป์มันก็ยังเห่าความจริงเราใช้จิตวิทยาให้เขาเข้าใจว่า เราเข้าใจว่าเขาจะฆ่าหมาเพราะหมามันเห่าจริงๆแล้วเราเข้าใจว่าเขาเป็นคนร้ายอยู่ พอเราบอกว่าเราเป็นคนในแคมป์มันก็รู้ทันทีเลย ว่าไงนะพี่มันพูดอย่างนี้ พูดจบคำเดียวมันก็ตีเลยมันโดนเลยตีสุดแรงเกิดเลยตีตัดเข้าตรงนี้ เราตั้งใจไว้แล้วเราก็ก้มหลบ พอก้มหลบปั๊บ ไม่ถูกถูกหมวกอย่างนี้หัวนี่ หมวกกระเด็นไป แล้วค้อนมันก็หลุดมือเพราะมันตีแรง เรานี่เป็นบาปเป็นกรรมอะไรเนาะจึงต้องมาเป็นอัมพาตเส้นเลือดแตกต้องมาตายครึ่งตัว